มีเรื่องหนึ่งครับที่เรายังคงเตือนอย่างต่อเนื่องครับอยากจะให้รู้เท่าทันสื่อประเด็นนี้เกี่ยวกับแอปเงินกู้ออนไลน์ครับญาติของผู้เสียหายครับตกเป็นเหยื่อกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายฮะแจ้งผู้ก่อตั้งกลุ่มแอดมินนะฮะก็คือว่าแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์ครับเขาบอกว่าน้องสาวเนี่ยเขาทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตนะครับเพราะว่าถูกกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ข่มขู่คุกคามครับ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะนี่เป็นข้อความครับต้องขออนุญาตบังข้อความบางส่วนเอาไว้แล้วก็ปกปิดใบหน้า ข้อความที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับในภาพเนี่ยระบุข้อความอ้างว่าเป็นพี่สาวของเจ้าของไลน์นี้ แล้วก็ต้องการทราบความคืบหน้าหลังจากที่ผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาขอคำปรึกษา กรณีถูกแอปเงินกู้ออนไลน์เนี่ยทวงเงินลักษณะคือว่าข่มขู่ แล้วก็ญาติของผู้เสียหายครับแจ้งข่าวร้ายกับ ผู้ก่อตั้งแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์นะบอกว่าน้องสาวเสียชีวิตแล้วจากการทำร้ายตัวเองเพราะว่าถูกข่มขู่คุกคามจากกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์อย่างรุนแรงนะครับไปฟังเสียงของหัวหน้ากลุ่มแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์ครับ
เสียชีวิตไปอ่ะหนูอยากทำเป็นอุทาหรณ์มากๆเลยนะพี่เดียวเพราะว่า
อืมอืม
ผู้เสียหายหนูค่อนข้างที่จะวิตกจริตกับเรื่องเหล่านี้มากบางคนแล้วที่เราช่วยได้อย่างเคสที่กรีดข้อมือเคสกินยาอย่างเงี้ย ถ้าเราช่วยได้ทันอ่ะมันมันก็รู้สึกแบบเออโล่งใจมันรู้สึกสบายใจเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นบุญกุศลนะพี่ช่วยชีวิตคนอ่ะ
อืม
แต่เคสนี้เป็นเคสที่เราแบบกลางคืนอ่ะวันนั้นน่ะหนูยังนั่งตรวจสอบเรื่อง ใบลงบันทึกประจำวันอยู่เลย ยังพยายามคุยกับเขาเขาไม่มีวี่แววของของคนที่จะแบบ คิดสั้นเลย แต่เหตุจูงใจของเขาในวันนั้นคือแอปอ่ะ มันไปคอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้รูปไอ้ใต้โพสต์ ของคนในครอบครัวเขาซึ่งเขาขายของออนไลน์อยู่ แล้วคนเนี้ยคนเนี้ยเขาก็เลยเหมือนโทรมามาว่ามาว่าคนในครอบครัวคนที่เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะมาว่า เขาก็เลยแบบเข้าไปในห้องปิดประตู จนพี่สาวเขามารู้อีกทีคือตอนไปปลุกทำงานตอนเช้าปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่จบแค่นั้นนะคะหนึ่งในขบวนการก่อเหตุทวงเงินในรูปแบบนำข้อมูลของผู้เสียหายมาประจานซึ่งทำให้ผู้เสียหายอับอายแล้วก็ต้องหวาดกลัวค่ะ
เพราะทุกคนกลัวมากพี่เดียวกลัวกับการไปแจ้งความมาก ทุกคนแบบ ต้องพูดว่าผู้เสียหายนี่แทบจะเอือมระอากันทุกคนว่า แอดไปแล้วเขาไม่รับแจ้งไปแล้วไม่รับแจ้งอย่างน้อยสิบคนกลับมาแปดคนไม่รับแจ้ง มันก็เลยเป็นหนูมองว่ามันเป็นปัญหาสะสมที่เราด้วยความที่เราเป็นแอดมินหนูจะบอกสมาชิกในกลุ่มเสมอว่าถ้าไปแล้วแล้วเขาไม่รับแจ้งยังไงให้กลับมาหรือโทรติดต่อเข้ามาในกลุ่มแล้วเดี๋ยวแซนอะขอเบอร์เขาแล้วแซนก็จะโทรหาหรือให้แอดมินท่านอื่นช่วยคุยช่วยเจรจากับร้อยเวรอธิบายให้เขาฟังบางคนร้องไห้อะร้องไห้กลางสอนอเลยอย่างเงี้ยโทรมาแบบแอดเขาไล่ เขาไม่ให้แจ้งเขาไล่เขาด่าเป็นหมูเป็นหมาเลยเขาไล่ลงสอนอด้วยร้องห่มร้องไห้ทั้งหญิงทั้งชาย
อืม
มันก็เลยแบบโห คือคนเนาะที่มันแบบโหจุด มันคนเรามันจะร้องไห้ได้มันก็ต้องสุดๆแล้วเหมือนกันนะหนูมองแบบนั้น
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะหากว่าใคร เป็นเหยื่อตกหลุมพรางนะขบวนการ แอปเงินกู้ออนไลน์นะฮะก็เข้าไปที่กลุ่มนะผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้แอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์เข้าไปค้นหาใน Facebook ได้เลยนะฮะ แล้ววันนี้ครับเวลา เก้านาฬิกานางสาวจุฑาทิพย์นี่นะครับหรือคุณแซนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์ ก็จะนำตัวแทนผู้เสียหายไปยื่นหนังสือเพื่อขอความช่วยเหลือในการดำเนินการ ต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับเนื่องจากว่าผู้เสียหายเข้าร้องเรียนต่อตำรวจ ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาแล้วก็ถูกเพิกเฉย ไม่รับแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันเลยนะ ต้องร้องขอนะครับ คุณตำรวจทั้งหลายนะฮะทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะภาคห้านะรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับผมอาจจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เป็นผู้เสียหายไม่กล้าออกมาพูดนะครับแต่ว่าเราให้ความสนใจเนื่องจากว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสื่อยุคใหม่ต้องการให้รู้เท่าทันสื่อนะและต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่ชอบผมนะที่ผมมาพูดเรื่องนี้แต่ต้องบอกว่าคือถ้าเกิดว่ามันมีผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยเขาถูกข่มขู่เนี่ยนี่เคสนี้ฮะเพิ่ง เสียชีวิตไม่นานนะครับ ไม่นานมานี้นี่เองครับอาจจะไม่เกินเจ็ดวันด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าคือว่าคนที่ว่าถูกข่มขู่เนี่ยถึงขั้นว่าเขาไปไปทำร้ายตัวเอง แล้วก็จะคิดสั้นเนี่ยหลายคนแล้วนะฮะจนกระทั่งเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆดังนั้นร้องขอครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ฮะช่วยอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยลงบันทึกประจำวันให้กับเขาหน่อยเพราะสิ่งที่บอกว่าลงบันทึกประจำวันให้กับเขานั้นถือว่ามีค่าสำหรับพวกเขาเป็นอย่างมากเลยแต่เราไม่สนับสนุนนะฮะคุณไปยืมตังค์ใครต้องบอกอย่างนี้นะคุณต้องต้องส่งคืนนะไม่ใช่พอคุณยืมตังค์เขามาแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ให้คืนเนี่ยไม่ใช่แต่นี้เมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยว่าคุณถูกข่มขู่ถึงขั้นแบบนี้เนี่ยก็แจ้งความหรือว่าตกลงกันที่สถานีตำรวจต่อไปอย่างนี้นะครับ